แล้วเพิ่นว่า ทางให้ มื้อนี้มาคุมเอง โอ้ยกกสานมีทางก็ได้ เราต้องไปต่อรถอันนี้ฮอดด้านนี้แล้วเนาะมันผ่านด้านมีได้รถนี่นะเห็นบ่ด้านขี้ตม <laughs> เสื้อแขนยาว ด้านขี้ตมอันนี้นะมันผ่านไม่ได้เด้ เฮ้ยหมอนะนาเฮ็ดเพยลา ไปไป มาลืมอย่างตี้น้อยอยู่รถเนาะ
หรือเปล่าได้ล็อกกันได้
นี่
โอ้ยหมอเสือมันหมอซื้อหนามสวยเลย
มาถือน้ำซอยอ้ายน่ะล่ะ เอาคนละตุกนะ ขุนทีม
ทีมทุ่งยัง
จักเพิ่น เขาจะย่างไปเนาะฮอดด้านนี้เขาจะย่างไปต่อรถอยู่ฟ้าพูน เด้ทุกคน มันมีด้านนี้เนาะด้านน้ำ <laughs> เขาก็เลยเอารถมาไม่ได้ค่ะต้องต่อรถอยู่ฟ้าพูนรถเขาจอดไปพูน แล้วเลยนั่นนะ รถถ่ายมากค่ะจะซุกห้ามเนาะคันว่าติดห้ามแล้วมันจะดับ นี่รถจักรจะเซอร์แบบนี้ไป
แม่นจอนได้อยู่เลยด่ะ
วันแล้วส่งกันกับเป้แหละ อ่ะเอามาห้ามคอยแน่ส่งละเป้มันอยู่ยาก ซุกมาซุกมาแล้วขี่ไปมีไปลามันเป้เสิร์ช นี่ รถทาหาม ด้านละเท่าเลอด้านละ5,000 10,000นี่ได้หลายแต่ได้เนาะขาหามนี่ <laughs> บ่ซุกมากก็ได้เฮาละพายไปดอก <laughs> ค่ะว่าทุกคนด่านเนาะ <laughs> เขาบอกว่าด่านน้ำเสน้ำห้วยอันนี้นะเสเป็นเสน้อยเนาะ ฝนไม่ได้ตกแล้วมันก็น้ำมันจะน้อยเด้ออันนี้เด้อ สุกมาสุกมา เสิร์ชโซ่เครื่องเป้นะทางล่างนะดึงขึ้นแม่ บอกขี้หื้อไปเนี่ยมันมีเป้นี่นะ
สุกกว่าก็ได้
เช็ดไปตามของเขา ไป เขาขี้หื้อไปยันทรงเป๊ะ
ขึ้นเลยนะ
ขึ้นไปล่าขึ้นไปพ่ายแม่ไปไปไปขึ้นไปเสิร์ชพุนะไปฮอดพุนแล้วยังกลับมาขี้หื้อมันนะทู <laughs> ไปยังห้ามฟ้าอะไรกลับมาขี้หื้อหมอนั่นนะ เอาทางนั้นกะ <laughs> <laughs> ເອີ ມີຕ້ອງພາຍເນາະ ສຸກຫາມເອົາ. ໄປຜູ້ໄວ້ບັດນີ້ ໄປ ໄປ ເຂົາໄປກ່ອນແລ້ວນະ ເຂົາຖ້າເຮົາຢູ່ພຸ້ນປະ. ຕອກ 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 ຕອກ. ໂອ້ ເກັ່ງອະນາ ໂອ້ ໂອ້ ທາງນັ້ນກະ
ງາມມາ
ເດ້ ເຮົາຈະມາຕໍ່ລົດຢູ່ນີ້. ເອົາ ໂພຄືມີໄປກ່ອນສະໂພ ໂພລະຂີ່ລົດໄຖບໍ່?
ຂີ່ນຳເຂົາຄັນສອງຄັນນັ້ນແນ່
ນະ
ເຂົາຫ້າມນະ ເຂົາໄປພຸ້ນຄືກັນ.
ມັນມີໝົດບໍ່ນີ້ນະ?
ຢ່າມັນເບິດຫັ້ນກະ
ເມັດຢູ່ ຄົນນ້ອຍໆໜຶ່ງ.
ຄົນນ້ອຍດຽວ
ໄປເຮືອນພຸ້ນນະ ໜຽວອີແລໝໍນີ້ນະ. <laughs> ເອົາຕຶກນ້ຳນີ້ຖືເອົາລະ. ໂອ້ຍ ຢູ່ທາງໜ້າກໍຈະມີເຈັບຄົນ.
ຄົນນັກຈະເພີໄດ້ແຕ່
ມານ້ອຍນະ.
ໄປລູກເຮົາ ເຮົາສອນກັນ
ມານີ້ໝໍນີ້ນະ ມານີ້ໝໍນີ້ນະ.
ສອນກັນບໍ່ເຮົານະ.
ສະເພາະຂີ່ຜູ້ດຽວລົດນະ.
ເພາະຂີ່ຜູ້ດຽວເຫ
ເອີຍ ພີ່ໄດ້ນັ່ງ ອີໂພ ຍາດບ່ອນນັ່ງແຫຼະ.
ຫາເພື່ອນີ້ນະ
ໄປລຸງແຫຼະ.
ເຈິດໜ້າພຸ້ນ
ໂອ້ຍ ພໍດີແລ້ວ ລົງລະລາຍໄປເລີຍ.
ນີ້ຄົນນ້ອຍໆໜຶ່ງຫຼາຍແຕ່ຊື້ເນາະ.
ຍັງມີພໍ່ລົດເນາະ. ເອີ ພໍດີ ພໍດີ.
ໂອ້ຍ ຄົນງານເຮົານະຫຼາຍມານະພຸ້ນນະ ລາຍງານໂຕດູໝໍນີ້ຊື້ໄດ້ເລີຍນີ້ນະ ໄປທາງສູດນະ ວ່າ <laughs> ຄົນງານເຮົານະຫຼາຍໆ ສອງ ສີ່ ຫົກ ແປດ 10 11 ທາງໜ້າເນາະ ຄົນງານເນາະ. ບໍ່ເລີຍ ງານນີ້ແລ້ວ ມື້ນີ້ເລີຍ ມື້ນີ້ ໄປທາງສວນຢາງ ເຂົ້າໄຮ່ງາມທຸກຄົນ. ວ້າ ແມ່ນບໍ່ຄົນເຮົາ ໄປເຊີ ໄປເຊີ.
ແມ່ ຕັດໄປກ່ອນ.
ອັນນີ້ສວນຢາງ ບໍ່ດອນເດີນີ້ເດີ.
ແມ່
ເຂົາວ່າເຂົາມາປຸກຕູບນີ້ ເຂົາວ່າເຂົາມາປຸກຖຽງ ເຂົາດອນປຸກຖຽງໃໝ່ວ່າຊັ້ນ. ມື້ນີ້ຄົນບັກຫຼາຍໆ ຈັກແຫຼະ ຄືວ່າມີເຫັນບ່ອນປຸກເນາະ.
อ๋อเบิ่งหลักโหเด้อความยาวของสวนยาง
ของข่าวสาวผ้า
ของสภาพบ่นี่นะ
ของข่าวสาวผ้า
เนาะ นี่ไฮนี่นะ วิวงามเลยทุกคนนี่ไฮนี่นะวิวงามนี่ มันจะเห็นผู้พร้อม พูดผู้แล้วผู้แหละ มันอยู่สูงไฮนี่มันอยู่โน่น เห็นบรรยากาศคักแต่ นี่เด้อทุกคน เราจะตั้งเวลา เบิ่งว่า โลกนี้หั่นนะความกว้างมันเท่าเลอเนาะเราจะใช้เวลาจากนาทีเฮาย่างลงไปเนาะ เราเบิ่ง อันนี้ขนาดลักโหได้นี่นะ บ่เลยลักโหกะเม็ดลายล้าน ลักโหส่วนอย่างเนาะ เป็นลักไม้แก้นซื้อลักละ5,000อันนี้ราคาถูกสุดแล้วได้นี่อยู่บ้านดานะ คันอยู่ในเมืองซื้อลักละ10,000เพิ่นได้นี่ โลโหศูนย์ ก็มีได้เฮ็ดกว้างปะเลอ
ของอันน้องเส้น
ไป ในที่สุดเฮากะฮอดเนาะสุด แล้วฝั่งลักโหสวนยางเฮา เฮ็ดโหสวนยางเฮ็ดโหอ้อมดินไว้
พ่อไปเอาพัก
ประมาณ10ปลายนาทีทุกคน
ไปเอาพัก
11 12พุ่นแหละเอ้ยแม่น13 14นาที จังว่าสุดดินนะนี่
ว่า
สุดอยู่บ่อน้ำนี่แหละ
ไม่มันเอาไปแล้ว
<laughs> วายคนหืนมีได้นะนั่นแหละมีเยอะจากเธอ น้ำคักเนาะ
พ่อลูกเก้งน้ำพัก
น้ำแกงบ่ น้ำเจตี้
แค่นี้แล้วคือเรื่องน่าชัดปาน
บ่
นะตอนนี้แล้ว
แล้วยังกลับทางเก่าอ่ะ
มีได้ไกลอยู่นะ
ไก่
เออนั่นลิทักให้เธอดีดิ
<laughs> พอแล้วไปกลับ บอนโค้งเลิ่นนี่นะละน้อย บ่ ตัวบุ้งหอนสามสารนากายแล้วบ่นี่นะ อู้น้ำนะ ไม่แค่แล้วนอกควางขนึงอยู่นะไม่แค่น้อย เลยเอาก็ได้ปะ ไป
ลิ้นคักเลยนี่เลย เป็นแต่ลิ้นคักเลย
มาลิ้นอยู่เทิงพุ่นแล้วมันไก่บ่นี่ ลิ้นบนคือ สุดแล้ว สุดหัวน้ำนี่
เป็นตาคักเลย
14 15 นาทีจึงย่างลงมาฮอดนะ ฮู้บัดนี้ย่างกลับตายโลดบัดนี้
เบิ้งเราไปเบิ้งมันจอมมันชื่อจอมเป็นน้องครับมาเลยนะ มากูเด้อ มากู
เฮ็ดหยังหัน ขวนนา
มันจอมทุกอย่าง
<laughs> ทุกคน อันนี้เป็น วิว บรรยากาศอยู่ไหเด้อ ไหสวนมันต้น อันเขียวๆทั้งเม็ดนี่นะกกมันต้นทั้งเม็ดทุกคน แบบว่า มันสูงประมาณ 2-3 เมตรเนาะ อันนี้ด่างอยอยู่ต่อไหม อันนี้บรรยากาศสวนมันต้นเนาะ3 เฮกตาร์ตัวนี้นะ กะ ถ้าขายเป็นเงินก็ประมาณ 40-50 ล้านนี่แหละ พูนถ้าว่าสุดทางพูนจะเป็นเส้นทางเดี๋ยวบนกกไม้ใหญ่นะเป็นเส้นทางลงไปหน้าลงไปถิง อันนี้จะเป็นไฮมันต้นอันนี้นะ พูมันต้นไว้ขายนี่ เก็บเอาแม่ บ่มีดอกมันเบิดปานมันละ นี่ทุกคน ทางนี้นี่ แต่ว่าทางโล่งๆบอนพุ้นลงไปนี้มันจะเป็นเฮือหน้าเป็นทุ่งนาละ อันนี้จะเป็นไฮมันต้น ถ้าภาษาไทยจะฮ้องว่ามันสำปะหลังเด้อนี่ อันนี้เนาะกกเดยเนาะ ไป นี่ อันนี้ตูบเนาะไว้หลบฝนเวลาฝนตก ลงมานี่ลงแถวนี้แหละ วันนี้เราจะมุ่งหน้าไปทุ่งนาไปท้ายไปทิ้ง
โอ้โหยัง
ฮะ ไม่รู้กงยา เอ้ามันคือเปียกว่ะบนนี้
จักกหยาเด้อเนาะ
เดี๋ยวทางนี้เลย
ไหน
ไปทางนี้ ไปกู
ไปไหนกันเนี่ย
ไปจีรอตัวนี้มันใหญ่เลย
ตัวใหญ่ได้นะตัวละโลผลติ อันนี้นะกกง่าเด้อทุกคนเด้อ
เด้เสียมพุดไปนะเสียมอยู่ตูบ
บอกกระยาดอกไปคุดเอาอยู่พุ่นเอา นี่ อันนี้กกง่าเด้อ ง่าง่าขาวแม่นบอกว่าว้าย
ให้พี่เด้อ
เอ้ยมันหลีอยู่หันเนาะ
ไปขี่วะ
บอมันหลีอยู่หันมันหลีเฮา
โตเจอเบิด
เออหมอไหนเอาเชือกผูกนี่
ตกเจอหมด อันนี้ง่าขาวเนาะโลนึงก็แพงอยู่ได้
อันยัง มียังในพวกเสือ มียังบักแตงบ่
โลละ 40-50 พัน
มียังในพวกเสือมอ
มักซาลี่
โอ้ข่อยกินบักแตง
มักแตงบ่แม่นยามมักแตงอันนี้นะมักแตงมีแต่มักแตงปลูกอยู่สวนพุ่น
บักแตงขาวหั่นเด้
อยู่สวนอยู่บ้านพุ่น
บูดใหม่ตัวนี้
ถ้าอิดนะพ่อว่าละเอาไว้เฮ็ดอันโต๊ะเฮ็ดตั้ง
ใน คักได้นี่
แล้วบัดนี้ละไฟไหม้มันเหลือแต่ครึ่งหนึ่ง
คักได้ไงเป็นโกนเลย โอ้โกนได้เห็ดคักเอาไปอีกเพื่อ
คุณ
เอาแม่ เอาได้
นอนใส่
ย่อผู้เดียว
อันนี้แหละลบคนนะ
ใส่
อันลบฝน
เอาไปเอเฮือนตั้งท่าสีงานไปตั้งอยู่หน้าบ้าน
เอาตอนมันมีท่านนั้นไหมมีท่านจูดหายนะมันอยู่แตะพี
จ้างเขา
บัดนี้แล้วมัน
ย่อให้
บัดนี้รถมันอันนั้น
เมิดมันได้สิย่อไปได้
แนมแรงจังเอาไปมันสิเอา
ท่าสีแสดงเขาก็บ่เป็นแล้ว
งามปะนั้นตอนมันมีไม้นะมันสูง
ธรรมจักรกูอยาก
มันสูง
ไปยังทางไหนเนี่ยมึงเนี่ย
เดี๋ยวลงไปนี่
นี่ทางโลก
เอาลงไปเพราะทางนั้นทางนี้
ทางนี้เป็นมันต้นตั้มเนาะมันก็เลยมีสูงมันต้นตั้ม <laughs> ว้าวถึกเด้ทงหน้าด่าเนาะมีได้เฮ็ดเข้าหลายไปเลยเนาะแล้วก็ฟ้านั้นเป็นมันต้นคือกันนี่ฟ้าบ่นะเป็นเขียวๆงามๆนะ
ทางนี้ทางนี้
ทางไหนทางนี้เหรอหรือทางไหน
ทางนี้ลงไปนี่
มาขึ้น
มีป่าแสดงว่ามีป่าคันบ่มีแสดงว่าบ่มี
เออแต่มันมีเขากระตึกเอาอยู่หันมีฮะแล้วปล่อยไว้เนาะปลาปล่อย
ปล่อยไปยังกระดูกอีกยังไงวะ
มีปลานิ่นปลากินยาปลาเกล็ดแลบปลาในค่
ปล่อยจอบทางไหนวะ
ำเรียกมาแข้งนะมีแนวกลับบ่
ทางกับเพื่อนเนี้ย
โอ้น้องจะเอามาเลยเนาะ
มันอยู่ในกระต้าหันได้น้ำมันก็บอกออกเบิด
มันจะงานมันจะเป็นสีลงไป
เด้ฮอดเลยเอาหมอนั่นเด้สมอน้อยๆอีกตัวหนึงอ่ะไป
เออ
ว้ายเข้าหน้ามีดีเนาะตัวนี้เนาะ
เขาไม่เงิมเลย
น้ำแห้งปลามันยาหืนพุ่นไปเมืองพูลาไปเบิ่งป่าอยู่เมืองไป นี่แนวทาง
น้องก่อนเลยคิดไปป่าก่อน
เจิดไปได้
มาเจิดไปไปเจิด
หยุด
เจิดไปได้มีดอกไหมจอม
อันนี้คือหน้าเฮอใหญ่เด้อทุกคนเด้อนี่ แต่บอนนั้นบอนเข้าเขียวๆจนฮอดป่าเขียวนั่นเด้อเออนี่นะนี่จนฮอดป่าตัวนี้แจนี้กันฮอดป่านี้ฮอดพี่แหละจนฮอดป่าคนเด้อมีได้ดำเอาเม็ดเด้มีได้ดำเอาเม็ดนี่แถวนี้ก็เป็นเฮอหน้าเฮอเดียวนี่คือกันนี่จนฮอดป่าแจนี้นี่ ประมาณ คิดมีออกว่าประมาณจากเม็ดคูณจากเม็ดเนาะดาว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 นี่ประมาณ50คูณ100ประมาณนี้แหละ <laughs> เฮอหน้าเฮอนี่นะคันมีกว่าได้คันปีเลอเฮ็ดจะเจอก็ได้ข้าวหลายนะแบบมีหน้าแปดเฮออยู่นี่นะได้ข้าวประมาณ100ป่าย200ซอบหน้าแปดเฮออันนี้เฮอนี่จะเป็นเฮอเยอะสุดนี่ ทางนี้ก็เป็นสวนมันต้นนี่
บ่แต่ บ่ต่อเขาเปิดมาอีก แต่นี่สิแต่ยังก็ตามบ่ต่อมันต่อนี่ต่อก็เปิด
เข้าไปในสวนมันที่มันจึงบ่หก มันจึงบ่มีหนาม
กำลังเดินทางต่อไป เพราะว่าทางไม่อยากเพียงไร เขาก็สู้ขึ้นไป
สวนมันคือกันตัวนี้กะ
ทางแก่ก็แฟนเจ้าบอกว่าไปทางมันโหดเนี่ยแสบเนาะ
พี่เลอทั้งฝนฟ้าไปน้ำทั้งทางไปน้ำ
เออ
อู้ตุกน้ำนี่เนาะต้องเฮงทาง
ลุย ลุยคนตอดตอดตอดแล้วนะเอาเพียงกองนี่ดิ
ทางกินทางฝนฟ้าเนาะน้ำกะ กินกระถือไปน้ำมันลุยมันมีห้าวแล้วก็ต้องฝนเนาะ เนื้อเลิศแล้วบอกมือนี้น่ะ ฮอตซิเลอร์อ่านว่าเฮอทางนะ
พูดเลย เนี่ยจุ่มต้นพูดเลย
เพียงส่วนมันต้นผู้
อยู่
แล้วจะถือฮอตผู้บักไก่
เพียงพระเก้าจุ่มต้นพูดเลย
ๆก็นะจะ กระเดียวก็ฮอดสวนยางและจังน้อยกะ
น่าจะยางนะ
ให้ฮอดเพลงสวนยางห้านมีได้ฮอดสวนมันต้นแด เฮ็ด
เดี๋ยวคุณพูดเอานะ ว่าเพลง
ว่าเยอะมันแล้วมื้อนี้ มื้อที่10แล้วเพิ่นว่า ไปยัง
ไป
ปูไปหดลักโหซอยอีโพบัดนี้
หุ่นดิ
ไปหาอีโพพู
ไปเบิ้งไปทางหุ่นปะ
เบิ่งเอาอันนี้
ด่าเบิ้งไปทางนี้ได้
ตักปั๊บอีกละ ไป มื้อที่10เนาะ ทางแล้วประมาณ จักเฮกตาร์วะ ประมาณ 3-4 เฮกตาร์นี่แหละ เกมเฮ็ดสวนยางนี่นะ
มาไปมา
ว้าเก่งอีหลีผู้สาว โอ้คือไม่เอาทางนั้นลง <laughs> ว้า เก่งอลี
บ้ากูเฮ็ดเย็นนะตัน
โอ้
หน้าเทวดาได้นะ เทวดา
ท่านผู้ชม
ตันหน้า